สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้เรายังอยู่ใน พรหมภูมิอยู่นะคะ วันนี้จะเป็นตัวอย่างของผู้ที่เสวยปณิตสุขบนชั้นพรหม เลยทำให้เกิด ความรู้สึก ผิด ประมาท คิดไขว้เขวว่า เป็นอมตะตลอดไป ดังที่ปรากฏใน พระมณิมันตนิกสูตร ในมัชฌิมนิกายมูลนปัณณาส ข้อ 551 หน้า 590 บาลีฉบับสยามรัฐนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องตัวอย่างของ ท้าวมหาพรหมผู้ประมาทในชีวิต ในวัย มีความคิดไขว้เขว คือเรื่อง ท้าวพกามหาพรหม ลองมาคุยกันดูนะคะ ท้าวพกามหาพรหม เบื้องพรหมโลกชั้นมหาพรหมมาพรหมภูมิ ยังมีองค์พระพรหม เมศวรผู้วิเศษอยู่องค์หนึ่ง ซึ่งมีนามปรากฏว่าท่านท้าวพกามหาพรหม ก็มหาพรหมผู้นี้ มีชีวิตอยู่ในพรหมโลกชั้นต่างๆมานานนัก โดยจุติจากพรหมโลกชั้นหนึ่งแล้วก็ปฏิสนธิในพรหมโลกอีกชั้นหนึ่ง ครั้งสุดท้ายได้มาอุบัติเกิด เป็นท้าวมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่มีศักดิ์สถิตอยู่ในมหาพรหมภูมินี้ และได้รับการยกย่องสรรเสริญจากมารสันดานร้าย ซึ่งมีจิตคิดหวังจะให้เป็นที่ถูกใจในคำสอพลออยู่เนืองๆว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่ ธรรมดาว่าท้าวมหาพรหมเช่นพระองค์นี้ย่อมเป็นผู้ทรงคุณความดีประเสริฐเลิศล้ำยิ่งนัก เป็นที่เคารพสักการะแห่งปวงชนชาวโลกทั่วไป เป็นผู้มีศักดาอานุภาพยิ่งใหญ่ เป็นผู้สร้างสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ให้เกิดขึ้นในโลก ตั้งแต่ ต้น มนุษย์หญิงชายตลอดไปจนถึงสัตว์เดรัจฉานอื่นๆอีกเป็นอันมาก นอกจากนั้นตามความเข้าใจของชาวโลกทั้งหลายนั้น พระองค์ย่อมเป็นผู้สร้างสรรค์สร้างภูมิประเทศ ภูเขา ต้นไม้ รวมทั้งมหาสมุทร ทะเลใหญ่อีกมากมายไว้ในมนุษยโลก ท่านท้าวมหาพรหมผู้มีอานุภาพ มีตบะเดชะยิ่งนัก มีมเหสัก ทรงอำนาจเหนือสิ่งทั้งปวง พระเจ้าข้า แม้จะทราบว่าไม่เป็นความจริงเป็นสิ่งหาสาระมิได้ มารสันดานร้ายกล่าวสรรเสริญหวังจักให้เป็นที่ชอบใจเท่านั้นเองถึงกระนั้นท่านท้าวพกาพรหมก็มีจิตยินดีใคร่ที่จักสดับคำสรรเสริญอานุภาพแห่งตนบทนี้อยู่เสมอ และแล้วในที่สุด ทิฏฐิชนิดหนึ่งก็อุบัติขึ้นกลางดวงใจ ทำให้ท่านท้าวมหาพรหมจินตนาไปตามประสาผู้ที่ยังมีทิฏฐิกิเลสว่า อาตมานี้ไม่แก่ไม่ตาย เป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่าใครที่ไหนทั้งปวง อาตมาเป็นผู้ล่วงพ้นจากบ่วงมัจจุราชแล้วอันหนึ่งเล่าพระโคดมเจ้าในมนุษยโลกกล่าวคุณพระนิพพานว่าเป็นแดนอมตะ จะเป็นจริงไปได้อย่างไร ภพที่อาตมาอยู่นี้ต่างหากเป็นแดนอมตะ เพราะมิรู้แก่มิรู้ตายพระนิพพานของพระโคดมเจ้านั้น จึงเป็นสิ่งที่กล่าวกันเล่นหาสาระความจริงอันใดไม่ได้ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ภายใต้ต้นรังใหญ่ณป่าสุภควัน ใกล้เมือง อุกัฏฐะในขณะนั้น ทรงทราบว่าท่านท้าวพกามหาพรหมมีความเข้าใจผิดคิดว่าพระนิพพานเป็นธรรมไม่มีจริง ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ดังนั้น จึงทรงลุกขึ้นจากต้นรังใหญ่อันมีใบหนาทึบแต่เพลานั้น แล้วเสด็จไปยังพรหมโลกโดยพลัน ชั่วระยะกาลมาตรว่าบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนของตนออกแล้วคู้กลับเข้ามาเท่านั้น ครั้นท้าวพกามหาพรหมได้ทอดทัศนาเห็นเข้า จึงกล่าวปราศัยโดยธรรมดาว่า ดูกระท่านผู้นฤทุกข์ ท่านมาที่นี่ก็ดีแล้วจะได้ปราศัยกัน คือ ข้าพเจ้ามีความเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่า บรรดา สรรพสิ่งทั้งปวง ล้วนเป็นของเที่ยงแท้ที่ไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักตาย ดูแต่พรหมสถานที่ข้าพเจ้าอยู่นี่เป็นไร พรหมสถานนี้เที่ยงแท้ยั่งยืนมั่นคงแข็งแรง มีความไม่เคลื่อนเป็นธรรมดาพรหมสถานที่นี่แลเป็นที่ไม่เกิด ไม่แก่ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติ ก็เหตุที่ออกไปจากทุกข์อย่างประเสริฐนอกจากพรหมสถานนี้แล้วไม่มีเลย นี่แหละ คือความเห็นชอบ คือความเห็นของข้าพเจ้า ท่านจะว่าอย่างไรเล่าพระสมณะ สมเด็จพระสมณะโคดมบรมครูเจ้าแห่งเราทั้งหลาย จึงมีพระพุทธฎีกาเตือนสติท่านท้าวพกามหาพรหมขึ้นว่า ดูกระมหาพรหม ความคิดของท่านนี้น่าอนาถนัก บัดนี้ตัวท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นผู้มีความเห็นวิปริตผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปซะแล้ว เพราะถูกอวิชชาความมืดมนเข้าหุ้มห่อดวงจิต จึงเห็นผิดจากธรรมไปเช่นนี้ ครั้นสมเด็จพระชินสีเจ้าทรงกล่าวดังนี้ เจ้ามารที่มีสันดานสอพลอ เคยยกยอท่านท้าวพกามหาพรหมอยู่เสมอ ซึ่งนั่งอยู่ณที่นั้นด้วยก็กล่าวแทรกขึ้นกลางคันตามสันดานแห่งตนว่า ดูกระภิกษุ ขอท่านอย่ากล่าวรุกรานท่านท้าวมหาพรหมผู้นี้เลย ข้าพเจ้าขอบอกท่านว่าอย่าได้รุกรานท่านท้าวพกาพรหมผู้นี้เป็นอันขาด เพราะเหตุใดลือ เพราะว่า ท่านท้าวพกาพรหมผู้นี้เป็นมหาพรหม เป็นใหญ่ปกครองคณะพรหม ซึ่งคณะพรหมทั้งหลายไม่อาจฝ่าฝืนอำนาจได้ ท่านเป็นผู้ดูแลทั่วไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นไป ให้เป็นไปในอำนาจ เป็นอิสระเป็นผู้สร้างโลก เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้แต่งสัตว์ เป็นผู้ใช้อำนาจ เป็นบิดาของเหล่าสัตว์ผู้เกิดแล้วและกำลังจะเกิด ดูกระภิกษุ สมณะและพราหมณ์พวกก่อนท่าน เป็นผู้ติเตียนดิน เกลียดดิน เป็นผู้ติเตียนน้ำ เกลียดน้ำ เป็นผู้ติเตียนไฟ เกลียดไฟ เป็นผู้ติเตียนลม เกลียดลม เป็นผู้ติเตียนสัตว์ เกลียดสัตว์ เป็นผู้ติเตียนเทวดา เกลียดเทวดา เป็นผู้ติเตียนประชาบดี เกลียดประชาบดี เป็นผู้ติเตียนพระพรหม เกลียดพระพรหม ในโลก ว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา สมณะและพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นกายแตกขาดจากลมปราณแล้ว ต้องไปเกิดในหินกาย คืออบายภูมิสี่ได้แก่ นรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน ดูกรภิกษุ ส่วนสมณพราหมณ์พวกก่อนท่านอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นผู้สรรเสริญดิน ชมเชยดิน เป็นผู้สรรเสริญน้ำ ชมเชยน้ำ เป็นผู้สรรเสริญไฟ ชมเชยไฟ เป็นผู้สรรเสริญลม ชมเชยลม เป็นผู้สรรเสริญสัตว์ ชมเชยสัตว์ เป็นผู้สรรเสริญเทวดา ชมเชยเทวดา เป็นผู้สรรเสริญประชาบดีชมเชยประชาบดี เป็นผู้สรรเสริญพระพรหม ชมเชยพระพรหม สมณพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นกายแตกสิ้นลมปราณ ก็ได้มาอุบัติเกิดในกายที่ประณีตคือพรหมโลกนี้ ดูกรภิกษุ เพราะเหตุนี้เราจึงบอกแก่ท่าน ขอท่านจงทำตามคำที่ท่านท้าวพกามหาพรหมผู้นี้บอกแก่ท่านเถิด ท่านจงอย่าฝืนคำบอกเล่าของท่านท้าวมหาพรหมผู้นี้เลย หากท่านฝ่าฝืนถ้อยคำของท้าวมหาพรหมนี้แล้ว โทษจักมีแก่ตัวท่านเป็นนักหนา เปรียบประดุจบุรุษ เอาท่อนไม้ไล่ตีสิริอันมาหาตน หรือมิฉะนั้นเปรียบประดุจบุรุษ ผู้กำลังจะตกเหวที่ลึกอยู่แล้ว กลับชักมือและเท้าให้ห่างออกจากแผ่นดินเสียฉะนั้น ดูกรภิกษุ ขอท่านจงทำตามถ้อยคำ ที่ท่านท้าวพกามหาพรหมจะสั่งสอนท่านเท่านั้น ขอท่านจงอย่าฝ่าฝืนถ้อยคำที่ท่านท้าวพกามหาพรหม กล่าวนี้เลย ท่านมิเห็นหรอกหรือ บรรดาพรหมบริษัทที่ประชุมกันอยู่ณที่นี้มากมาย ก็ล้วนแต่มีใจเคารพนับถือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านท้าวมหาพรหมผู้นี้ ความจริง เป็นเช่นที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้ทั้งสิ้น ท่านจงอย่าได้ดูหมิ่นรุกรานท่านท้าวมหาพรหมผู้เป็นมเหสัก จงเชื่อข้าพเจ้าเถิด ทอดพระเนตรดูมารสันดานพาลซึ่งกล่าวยกย่องท่านท้าวพกามหาพรหมอย่างยืดยาวเสียเป็นนักหนา ด้วยเหตุที่พระพุทธนายนา อันเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาแล้ว สมเด็จองค์พระประทีปแก้วจึงมีพระพุทธดำรัสว่า แน่ มารเอ๋ย เราตถาคตนี้รู้จักตัวท่านดี ท่านจงอย่าได้เข้าใจว่า เราไม่รู้จักตัวท่านว่าเป็นเทพยดาที่นับเนื่องในหมู่มาร หาใช่พวกพรหมไม่ นี่แน่มาร ท้าวพระกาพรหมนี้ก็ดี พวกพรหมปุโรหิตก็ดี พวกพรหมบริษัทก็ดี เหล่านี้ทั้งหมด พากันตกอยู่ใต้เงื้อมือของท่าน พากันตกอยู่ใต้อำนาจแห่งคำยกยอของท่านมานาน และบัดนี้ท่านคงจะนึกว่า แม้ตัวเรานี้ก็จะตกอยู่ในเงื้อมือของท่าน ตกอยู่อำนาจแห่งถ้อยคำของท่าน ใช่ไหมล่ะ เราจะบอกให้มารเอ๋ย เราไม่ได้ตกอยู่ในเงื้อมือของท่าน เราไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจแห่งถ้อยคำของท่านเลย แม้แต่สักนิดหนึ่ง ดูกระสมณะผู้นฤทุกข์ ท่านท้าวพกามหาพรหมซึ่งนิ่งเงียบสดับมารกับสมเด็จพระบรมศาสดา โต้ตอบกันอยู่นานให้รู้สึกอึดอัด ในโอกาสนี้ได้โอกาสจึงออกโอษฐ์เรียกพระนามขึ้น แล้วกล่าวต่อไปโดยไม่ยอมเปลี่ยนเรื่องว่า โลกที่ข้าพเจ้าอยู่นี้ มีแต่ความสุข ความเบิกบาน หาความทุกข์สี่ประการคือ ชาติทุกข์ ชราทุกข์ พยาธิทุกข์ และมรณะทุกข์มิได้เลย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ประชาสัตว์ในไตรโลก พรหมสถานของข้าพเจ้านี้จักไม่เป็นสถานที่เที่ยงแท้ได้อย่างไรกันเล่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ยิ่งกว่าประชาสัตว์ในไตรโลก จึงมีพระพุทธฎีกาว่า ดูกระมหาพรหม ท่านจงมนสิการ ฟังเราให้จงดี เราตถาคตนี้ รู้อยู่ว่าตัวท่านมีเดชานุภาพเป็นอันมาก แม้แต่พระอาทิตย์ พระจันทร์ ซึ่งมีรัศมีรุ่งเรืองแก่กล้า ก็หาได้ส่องแสงมาให้สว่างไสวไปทั่วหมื่นโลกธาตุ เหมือนกับรัศมีแห่งท่านไม่ แต่เราตถาคตก็รู้แจ้งอีกว่า อันท้าวพกาพรหมคือตัวท่านนี้ เป็นผู้มีอัคคีไฟคือกองกิเลส คอยเผาผลาญอยู่ในสันดาน ดังนี้แล้ว จักกล่าวว่ามีความสุขสำราญได้อย่างไร อีกประการหนึ่งไซร้ เราตถาคตทราบสิ้นแล้วว่า ท้าวพกาพรหมคือตัวท่านนี้ มีศักดานุภาพมากมายนักหนา แต่เราตถาคต ก็รู้อยู่อีกว่า ตัวท่านจักได้รู้ที่อยู่แห่งพรหมชั้นสูง เช่น อาภัสราพรหม สุภกิณหาพรหม เวหัพลาพรหมก็หาไม่ได้ และสัตว์ทั้งหลายจักไปอุบัติเกิดในพรหมโลกชั้นนั้นๆได้อย่างไร ตัวท่านนี้ก็มิได้รู้ ดูกระท่านผู้นฤทุกข์ ท่านกล่าวกับข้าพเจ้าเป็นทำนองว่า ท่านผู้เดียวเท่านั้นเป็นผู้รู้จักพรหมโลกชั้นสูง รู้จักกรรมวิบากแห่งสัตว์ทั้งปวง ข้าพเจ้ายังไม่เชื่อก่อน แต่ตัวข้าพเจ้านี้สิ เป็นผู้มีศักดานุภาพยิ่งใหญ่กว่าใครๆในโลกทั้งปวง ท่านยังมิทราบเลย ท้าวพระกาพรหมยังอวดอ้างศักดานุภาพแห่งตน สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ดูกระท่านท้าวพกามหาพรหม ตัวท่านมากล่าวอวดอ้างกับเราตถาคต ว่าเป็นผู้มีฤทธิศักดานุภาพ หาผู้ใดจะเสมอมิได้ ถ้าเช่นนั้น ขอท่านจงแสดงฤทธิ์ให้เราดูเดี๋ยวนี้เถิด คือท่านแสดงตนให้อันตรธานหายไป จงอย่าให้เราเห็นท่านในกาลบัดนี้เถิด เราวันนี้คุยกันไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ ท้าทายและบอกกับท่านท้าวพกาพรหมว่า ถ้าท่านมีฤทธานุภาพจริงก็จงหายไปจากเราไม่ให้เราได้เห็นเถิด ในวันต่อไปเราก็จะได้คุยกันว่า ท่านท้าวพกามหาพรหมผู้มีฤทธิ์นั้น สามารถจะ อันตรธานหายไปจากสายตาของ สมเด็จพระสัมมาสัมโพธิพุทธเจ้าได้ไหม สำหรับวันนี้ การคุยเรื่องของพรหมภูมิก็จะ ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ในวันต่อไปเราก็จะได้นำเอาท่านท้าวพกามหาพรหมมาคุยกันต่อ ท่านที่ปรารถนาสิ่งใด ปรารถนาภพใดภูมิใด และได้ปฏิบัติ ตามภพนั้นภูมินั้น ประพฤติดีประพฤติชอบ ก็ขอให้ท่าน ได้สมความปรารถนาจงทุกประการ สำหรับวันนี้คุยกันเรื่องธรรมะ ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ